ขอประเทศที่เคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วเจริญแล้วหน่อยครับ
สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งอันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษมาก่อนนะครับแล้วก็ประกาศเอกราชนะครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก กับ สามร้อย ปีที่แล้วรายได้ต่อหัวอยู่ที่ สองล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทต่อปีครับที่สองครับนั่นก็คือประเทศแคนาดานะครับเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับแล้วก็ได้รับการประกาศเอกราชเอาไว้นะครับเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วเลยนะครับนั่นก็คือปี หนึ่งแปดหกเจ็ด ครับยังเป็นประเทศที่มีค่าดัชนีการพัฒนามนุษย์หรือค่า เอช ดี ไอ สูงที่สุดในโลกนะครับรายได้เฉลี่ยต่อหัวของอเมริกาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อปีประเทศที่สามครับคือประเทศไอร์แลนด์ที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับสูงที่สุดในยุโรปรายได้ต่อหัวของประชากรต่อปีนะครับอยู่ที่ สามล้านเจ็ดหมื่น บาทประเทศต่อมานะออสเตรเลียครับคือเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับแล้วก็ประกาศเอกราชไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง รายได้เฉลี่ยต่อหัวของออสเตรเลียแปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปีครับต่อมานะครับประเทศที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจาก Lord of the Ring นะครับนั่นก็คือประเทศนิวซีแลนด์นะครับได้รับการประกาศเอกราชนะครับจากการเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีรายได้ต่อหัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นแปดพัน บาทต่อปีต่อมานะครับประเทศสิงคโปร์นะครับประกาศการเป็นเอกราชจากประเทศอังกฤษนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือประมาณร้อยปีที่แล้วเองนะครับซึ่งสิงคโปร์นี้นะครับก็เป็นประเทศที่กลายเป็นศูนย์กลางการเงินของโลกแล้วก็มีรายได้ต่อหัวปีประชากรนะครับอยู่ที่ สองล้านสองแสน บาทครับประเทศนะครับที่ฮ่องกงนั่นเองนะครับเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับแล้วก็ประกาศเอกราชไปเรียบร้อยแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งฮ่องกงเองนะครับก็มีรายได้ต่อหัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อปีประเทศมอลตานะครับซึ่งได้รับการประกาศเอกราชไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวประชากรอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทต่อปีกับมาเลเซียครับต่อให้มาเลเซียยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะครับแต่เขาก็ประกาศว่าอีกสามปีข้างหน้าเขาจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วครับซึ่งมาเลเซียนะครับได้เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทต่อปีครับ